วันชัยเขยไทคอนสารพาลุย วันนี้เราจะไปพบกับพี่พิเชษฐ์ เราจะไปดูการเลี้ยงไหม เราจะไปดูไร่มัลเบอรี่ ทุกท่านติดตามชมด้วยกันนะครั
ครับ
บ
สวัสดีครับ นี่ก็คือมันเขาเรียกว่ามันเข้า
ครับ
เขาเรียกว่านะ
เข้าฝักเข้ารัง
เข้าฝัก ครับมันอยู่ในเข้าฝักเข้ารังแล้วนะครับคือมันจะม้วนไหม
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมครับ แต่คือตรงนี้เรายังไม่ได้แกะไหมออกใช่ไหม
ใช่ใช่เออ
อ๋อตัวนี้ต้องเป็นสาวอีกทีหนึ่ง
ครับต้องไปสาวตัวดักแด้ก็อยู่ข้างในเนี่ย
อ๋อครับตัวนี้เขาต้องไปสาวไหมอีกทีหนึ่งนะฮะแล้วก็ ดักแด้ที่อยู่ข้างในนี่เอาไปทานได้ไหม
ได้ครับได้
อ๋อครับมีดักแด้ที่เอาไปทานได้ด้วยนะครับข้างใน อ๋อนี่คือ ตอนแรกไอ้แผงนี้มันจะวางอยู่
ครับ
ถูกไหมครับ
ตอน
แล้วไหมมันจะเข้ารังของมัน
ครับช่วง ใช่ใช่ช่วงที่เขาสุกเขาก็จะไต่ขึ้นมาทำรังเองเลย
อ๋อ อ๋อครับครับไหมมันจะไต่ของมันเองแล้วก็เราจะแกะออกจากตรงนี้ถูกไหมแม่
ครับ ครับ
ตัวที่ยังไม่ได้ทำ
อ๋อนี่ครับตัวนี้
อันนี้ช่วงที่
นี่ตัวมัน
กล้าจับไหมน่ะ
ตัวที่ไม่ได้ทำ
เขายัง ไม่ทำรัง
อ๋อตัวนี้ยังไม่ได้ทำรัง
ครับก็จะเป็น
จ้ะ
จะเป็นตัวขนาดนี้ครับ
แบบนี้ เอา
แต่ถ้าทำรังแล้วข้างใน
ไหนหนูขอจับ
ก็จะเป็นเด้
นี่
อ๋อข้างในจะ
ครับ
เป็นแด้อย่างนี้
เป็นอย่างนี้
ครับใช่ใช่ใช่
อ๋อ
กลัวไหมน่ะ
ครับเอาแม่ขอรังหน่อยขอรังอันนึงครับ
อ่า
เราจับมั้ง
นี่นะฮะ
อ่า
นะครับ
<laughs> ยากยัง
ตัวนี้ก่อนที่จะทำรังนะครับพอทำรังเข้ามาแล้วมันจะเป็นรังแบบนี้นะครับพอทำรังแบบนี้เสร็จแกะรังออกมานะครับจะมีดักแด้แบบนี้
ใช่จะเป็นดักแด้
นะครับแบบนี้
แล้วก็เอาไปต้ม
แล้วก็เอาตัวนี้ไปต้มไปทอดได้
กินได้
เออ
ขายตลาด
กินได้ นะและขายตลาดนะฮะแพงไหมกิโลเท่าไหร่เวลาเรา
อ่าดักแด้เขาจะขายอยู่โลละ200
ขายกัน
กว่าบาท
โอ้ ดักแด้โลละ200โอ้แม่เป็นทองเป็นเงินทองเลยนะเนี่ย
อร่อยนะ
ครับอร่อยเนี่ยดักแด้ตัวละโลละ200นะครับ
อันนี้ไม่ได้ขายดักแด้มันได้ขายอย่างนี้ไปเลยโรงงาน
อ๋อแล้ว
อันนี้ขายเป็นฝักไปเลย
เขาขายเอง
อ๋อครับ
อื ม
คือที่นี่ก็จะส่งเป็นฝักให้โรงงานเลยโรงงานเขาก็มาซื้อไปอย่างนี้กิโลเท่าไหร่
อย่างนี้ที่เขารับประกันไว้180 บาท
โอ้
ถ้าเราได้คุณภาพดีๆหน่อยก็200
โลละ
กว่า
ครับมันมีสีขาวสีเดียวเหรอสีอื่นมีไหม
สีเหลือง
สีเหลืองก็ตามที่เขาต้องการถ้าเขาต้องการอยากจะได้ไหมเหลืองเขาก็จะ
ไหมเล็กไหมเหลือง
เพาะ
ตาม
เพราะ
ไหมเหลืองมา
ท้อง
ไหมเหลืองมาให้อ๋
ให้เราเลี้ยงเลี้ยงส่งเขา
ไปบ้านอย่าง
อครับคือมันจะมีแบบไหมสีเหลืองๆด้วยนะครับแล้วก็มีสีขาวแบบนี้นะครับก็ เวลาเขาเอามาให้มันก็จะมีตัวอ่อนของมันต่างหากเนาะครับมันจะมีตัวอ่อนของแต่ละพันธุ์ต่างหากนะครับนี่แหละครับอันนี้คือของรังไหมแล้วแกะออกจากตัวนี้เสร็จแล้วก็จะมาเก็บรวมกันไว้ข้างใน
ใช่ใช่ ครับ มาผึ่งไว้
เอาผึ่งไว้นะครับเนี่ยครับ
รอที่จะปั่นปุยออกครับปั่นปุยออกให้มันเนียนๆอย่างเงี้ย
อ๋อ นะครับเนี่ย
ครับอันนี้
อ๋อ
ยังไม่ได้ปั่น
อ๋อ
ตอนยังไม่ได้ปั่น
เอาตัวนี้ต้องปั่นออกก่อนนะครับมันจะมีปุยๆอย่างเงี้ย
ครับต้องปั่นปุยออกก่อน
ครับปั่นออกแล้วเสร็จมันก็จะเป็นแบบนี้เลยครับขนมันก็จะมีแบบนี้
ครับ จะออกเนียนๆอย่างเงี้ย
อันนี้นี่แหละที่จะไปสาวรังใหม่สาวรังใหม่อีกทีนึง
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ ครับ ตรงนี้แหละครับที่เป็นก้อนๆเป็นกลมๆมันคือรังไหมตัวนี้ครับ อันนี้คุณแม่อะไรนะครับ ชื่อ
แม่รุ่น
แม่รุน
แม่รุนจ้า
ครับแม่รุนทำตัวนี้มากี่ปีแล้ว เก็บไหมเนี่ย
5 ปีจ้า 4-5 ปีแล้ว
5 ปี ครับ เป็นไงครับผลผลิตดีไหม
ก็พอส่งลูกเรียนจบค่ะ
โอ้นะฮะเห็นไหมครับ
จบปริญญาแล้วค่ะ
ทำไหม จะส่งลูกเรียนจบปริญญานะครับนี่ครับนี่แม่รุนนี่ครับ
ก็ได้ตอนนี้แหละค่ะ
อ๋อเนี่ยฮะเนี่ยเห็นไหมฮะอันนี้ก็เป็น ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากครัวเรือนนะฮะในบ้านเราทำได้นะครับ
เป็นรายได้หลักแหละ
เป็นรายได้หลักเลยนะครับ ที่สามารถส่งลูกเรียนได้ ลูกสาวที่ถ่ายรูปเมื่อเช้าป่ะ
คนนั้นคนเล็ก
อ๋อคนนั้นยังเรียนอยู่
ครับ
คนนี้ยังเพิ่งม.4
อ๋อ ครับ
ชายก็
ครับเนี่ยฮะอันนี้พี่พิเชษ
ปริญญาแล้วครับลูกชาย
นะครับ ลูกชายจบปริญญาเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับ ทำไหมก็ส่งลูกเรียนจบปริญญาได้นะครับ เนี่ยพ่อแม่ก็จะสบายนะครับ โอ้นี่ครับนี่ฮะข้างในก็จะเป็นที่เก็บนี่ฮะเก็บรังไหม
เลี้ยง
โรงเลี้ยงนะครับเห็น ครับ นี่ฮะ เก็บเสร็จก็จะมาหมักมาเก็บไว้ แบบนี้นะครับ ก็ตอนนี้เราชมที่ ทำไหมนะของทำใหม่ของพี่เชษฐ์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพากันไปชมสวนนะครับพี่เชษฐ์ยังมีสวนอีกนะครับโอ้อยากนอกจากไหมแล้วเนี่ยจะมีสวนเขาเรียกสวนหม่อนเนาะครับสวนหม่อนแล้วก็สวนมัลเบอรี่นะครับ
ครับ สวนมอน
ก็คือตัวนี้จะเป็นทำเป็นผลิตภัณฑ์เรื่องของแยมด้วย ตอนนี้ส่งไปที่บ้านสวนฮอสินชัยฟาร์มนะครับ
ใช่ครับ
ที่ของน้องเบียวนะครับของประธานเบียวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะติดตามพี่เชษฐ์นะฮะพี่เชษฐ์จะพาเราไปดูที่สวนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่สวนกันนะครับผม เราเดินทางกันไปต่อนะครับ ตอนนี้นะครับเราจะไปที่สวนมัลเบอรี่นะครับ เราไปดูตอนนี้ติดผลเลยไหม
ครับ
ครับกำลังสวยนะครับ ตอนนี้กำลังสุกนะครับ
กำลังสุก
ใครที่อยากจะมาเที่ยวชมสวนนะฮะมัลเบอรี่ของ พี่เชษฐ์นะครับ เข้ามาชมแล้วก็มากินสดๆได้นะครับวันหลังนะครับเราจะมี เดี๋ยวจะเปิดสวน สองฝั่งก็จะมี เขาเรียกว่าก้อนหินครับโขดหินนะฮะ มาถึงแล้วก็มาดูสวนหม่อนนะครับ ที่ปลูกหม่อนไว้เอาไปเลี้ยงไหมนะครับ แบบนี้ ครับ อันนี้คือใบหม่อนนะครับแล้วตรงนี้นะฮะอันนี้ก็สวนของพี่เชษฐ์นะครับ ครับที่ตัดไปแล้วด้วยนะครับ ตรงนี้ที่ตัดไปเลี้ยงไหมแล้วนะครับ กี่ไร่พี่ตรงนี้ อ๋อครับปลูกไว้5 ไร่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวตรงนั้นก็ต้องตัดอีก ครับตัดไปต่อไปแล้วรุ่นต่อไปนะครับ แต่ละรุ่นละรุ่นเนี่ยเราตัดไปครั้งนึงเนี่ยเยอะไหมประมาณเท่าไหร่
ก็ ตอนนี้2 ไร่ครึ่งประมาณ 10 กว่าตัน
โอ้ครับ ทีนี้ก็ประมาณ10 กว่าตันนะครับ2 ไร่ครึ่งนะครับ
รุ่นแต่ละรุ่น
แต่ละรุ่นนะครับแล้วก็ดูตรงนี้ครับความสูง นะครับของใบ เดี๋ยวมันก็แตกขึ้นใหม่ใช่ไหมครับเนี่ยครับอ๋อครับคือปลูกครั้งเดียวนี่ใช้ได้ตลอด
ใช่
อ๋อครับ
เรียกว่า
นะครับ
มาเป็นต้นเลยอ่ะ
สวยสูงแล้วก็ ม่อนของเชษจะไม่มีการพ่นสารเคมีนะครับจะไม่มียาฆ่าแมลงนะครับที่เป็นเคมีนะครับแล้ว เขาเรียกว่า ใช้ธรรมชาติล้วนๆนะครับใช้ดูแลกันแบบธรรมชาตินะครับนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูม่อน ที่มัลเบอรี่มัลเบอรี่ต่อนะครับตอนนี้เรามาถึงสวนครับมัลเบอรี่ของพิเชษแล้วนะเดี๋ยวพิเชษนำพาไปที่สวนครับไปดูมัลเบอรี่หน่อยครับผมเดี๋ยวเราตามพิเชษไปกันนะครับ
จะลกหน่อยครับ
ครับผม
เพราะว่าเราไม่ใช่การ
สวนเราจะไม่มียาฆ่าหญ้านะครับเราจะไม่ใช้ยาฆ่าหญ้านะ
สดๆจากไร่เลย
ครับคือใครที่อยากเข้ามาชมสวนของพี่พิเชษนะครับก็สามารถที่จะติดต่อมาที่พี่พิเชษโดยตรงเลยนะครับ โทรหาพี่พิเชษก็ได้นะครับที่เบอร์อะไรพี่พิเชษ
095
095นะครับ
94
94
00
00
987
987นะครับใครที่อยากเข้ามานะครับหรือว่า จะโทรมาหาผมก็ได้นะครับวันชัยนะครับผมเขยไทยคอนสารนะครับ099 268 8886นะครับ เดี๋ยวจะพาท่านมาชมที่สวนนะครับ เนี่ยใครอยากได้ลูก สุกๆกลับไปกินทานที่บ้านก็มา ขอเด็ดจากสวนได้เลยนะครับ
ฝั่งนั้นยังไม่ได้แต่ง
เนี่ย
ทุก3 เดือนน่ะ ครับ
ทุก3 เดือนอ่ะ
3 เดือนได้เก็บทีหนึ่งอ๋อ โอ้4 ครั้งต่อปี
สี่ไตรมาส
โอ้โหครับเนี่ย
ครั้งต่อปี
4 ครั้งต่อปีนะครับสบายเลยครับใครที่ปลูก
ก็มันจะเป็นล็อกเป็นล็อกไปอ่ะหมดชุดหนึ่งแล้วก็แต่ง
เรา ตั้งแต่เราเอาก้ามาปัก
ครับ
กระเพาะตั้งแต่แรกขึ้นมาเนี่ยโตมาเนี่ยใช้เวลาระยะเวลาเท่าถึงจะเก็บลูกได้เลย
ก็ปีหนึ่งก็
1 ปี
ครับ1 ปีเขาจะ
1 ปีก็โตเต็มที่ละ
โตเต็มที่แล้วก็
อ๋อครับ
เก็บลูกได้เลยครับแต่งกิ่งแต่งอะไรได้เลย
ใช้ระยะเวลาแค่1 ปีนะครับหลังจากนั้นก็เก็บได้ตลอดเลยแต่งกิ่งเก็บได้ตลอดเลย3 เดือนครั้ง
ครับ
โอ้โห ครับเนี่ยครับเป็น
อันนี้ผมปลูกมา3 ปีแล้วครับเนี่ยแปลงเนี้ยปลูกมา3 ปี
ครับ อันนี้พันธุ์อะไรครับ
อันนี้น่าจะกำแพงแสนนะครับ
กำแพงแสนนะครับ
กำแพงแสนดก
ตรงนี้นี่กี่ไร่พี่
อันนี้ที่ผมปลูกไว้พื้นที่2งานครับแต่ว่าพื้นที่เต็มเนี่ย4ไร่กว่าครับแล้วก็มี
สองงานนะครับ แต่เฉพาะมัลเบอรี่สองงาน
ครับเฉพาะมัลเบอรี่2งาน
ครับผม
ดังนั้นก็เป็นผสมผสานกันไป
ก็มีเขาเรียกว่า ส่วนผสมผสานนะครับจะมีมะละกอตะไคร้
ครับ
นะฮะมะเขืออะไรพวกนี้นะครับเข้ามาในส่วนนี้ด้วยนะครับแล้วก็
ปลอดสารทั้งนั้นเลยครับ
ใช่ครับผมโอ้แจ๋วแล้วครับเห็นไหมครับนี่ครับผลผลิตที่มาจาก เกษตรอินทรีย์ที่ใช้เขาเรียกว่าอะไรอะ วิถีชีวิตเนาะในการใช้ชีวิตแบบ ธรรมดาปกติไม่ต้องไปพึ่งพาสารเคมีที่อันตรายนะทำให้คนเราผู้บริโภค ก็อันตรายด้วยนะครับใช่ครับอันนี้ไม่ใช่ว่าอันตรายต่อผู้ผลิตอย่างเดียวแต่ผู้บริโภคก็อันตรายด้วยถ้าเราใช้คุณท่านเชษฐ์มากนะครับที่พาไปชมสวนนะฮะไม่ว่าจะเป็นสวนหม่อนนะไม่เป็นที่เลี้ยงไหมนะครับแล้วก็จะมีสวนมัลเบอรี่นะครับแล้วก็ อยากให้พี่เชษฐ์นะครับ ฝากอะไรกับทุกท่านที่อยากจะเข้ามาชมหน่อยครับว่าในสวนของเรานะครับ
ครับ ครับก็ยินดีต้อนรับนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชอบ แนวเชิงนิเวศนะครับแล้วก็อยากจะมาชิม
ครับ
มัลเบอรี่ที่สวนนะครับก็ครับสดๆครับติดต่อทางพี่วันชัยก็ได้หรือว่าทางผมโดยตรงก็ได้เดี๋ยวพี่วันชัยจะขึ้นเบอร์ให้นะครับ
สดๆเลยครับ ครับผม ครับผมครับ ครับผมครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ